ดมาทุกส่วน
เสน่ห์มนตราจงบังเกิด
ถ้าเกิดมีขุยผมกราบขอโทษนะครับ เพราะว่าผมไม่อยากใช้สารละลายอย่างเช่นทินเนอร์อะไรทาลงไป
บุคคลงามเลิศในป่าทภี ก็คงไม่พ้นค่านี้ที่คนรักและเมตตา
จะทำให้ขุย เนี่ยครับผมจะหาขุย เพราะว่า
นฤกระเดื่องดังสะท้อนทั่วพระธรณิน
ทาทินเนอร์ไปหน่อยนะครับอยากใช้แค่มือตัวเอง ใสเป็นแก้วเลยนะครับ
ให้ชื่อผู้สิ้นทุกแห่งหน เมื่อได้ออกสู่สายตาประชาชนให้หลงนั้นถูกมนตราลูกพ่อกรุงเก่าเขย่าทั่วพื้นธรณี
ติดต่องานมานะครับ งานอยู่ใน 10,000นะครับ แต่ต่อได้นะครับอย่าต่อแล้วกันผมจะต่อยังไงก็ไม่เอาก็ได้นะครับ
ให้คนทั้งหลายจงหลั่งหา หอบเงินหอบทองเข้ามาให้ตัวลูกที
คุณเอาไปทำพิมพ์ คุณเอาไปทำพิมพ์จะหล่อเป็นอะไร จะหล่อสวยนะ ว่าเป็นเรซินเป็นแว็กอะไรนะคุณเอาไปทำพิมพ์นะอันนี้เป็นงานต้นแบบนะครับเก็บให้แล้วนะครับ อาจจะเก็บอีกเพราะฐานยังเห็นขุยอยู่นะครับเนี่ย อาจารย์ปู่ทวด เนี่ยครับ ถ้าเกิดประกอบก็จะอย่างเงี้ยครับ ตึงตึง ตึงตึงตึง ประกอบนะครับ ประกอบงาน มือจับ เนี่ยครับ คืออย่างเงี้ยครับโอ้ยมัน ผมไม่ติดกาวนะครับแต่ถ้าเกิดจะอยากได้งานสำเร็จผมก็จะประกอบให้แล้วก็ปิดทองลอยให้นะครับ หรืออยากจะบูชาแค่ปลายผมไปก็ได้นะครับ เนี่ยครับงานเสร็จแล้วครับหลวงปู่ทวดครับ งานอยู่ใน10,000นะครับถ้าคิดว่างานมีคุณค่ามากกว่าหมื่นก็ให้เกินหมื่นได้ครับแต่ถ้าเกิดงานสู้ราคา ค่าบูชาไม่ไหวเพื่อไปทำในหน่วยงานพวกคุณก็ต่อรองผมได้แต่ต้องลงท้ายด้วยเลข9นะครับให้เกินก็ต้องลงท้ายด้วยเลข9เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ผมและแก่คุณนะครับ งานใน10,000นะครับหรือยังไงไม่ต่อก็ได้ผมเฝ้าเครื่องโอ้โหเป็นอาทิตย์เป็นเดือนเลยกว่างานจะเสร็จนะครับโอเคครับสนใจติดต่องานมานะครับขอให้หลวงปู่ทวดของครับผมทำงานก่อน โอเคครับนี่ครับ หลวงปู่ทวดนะครับที่ฉีดออกมาจากคอมนะครับ ไปแล้วยังเก็บขุยไม่ดีเลยด้านล่างนะ อันนี้ก็งานต้นแบบนะครับ ประกอบก็จะอย่างนี้นะครับงานต้นแบบ โอเคครับผมอยู่สวนหาดเก้าเหลงไงติดต่องานมานะครับให้หลวงปู่ทวดคุ้มครองครับ ไปแล้ว เราทำให้เสร็จครับขอโทษขอให้หลวงปู่ทวดคุ้มครองทุกคน ทั้งโลกเลยนะครับไปแล้ว